เอาหามาให้จนได้แล้วครับที่ดินติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะอยู่อ่างทอง สี่แสนกว่าบาทอ้าวมีจริงนะครับอย่าคิดว่าไม่มีนะเจ้าของก็ไม่อยู่กับเรานะครับแม่น้ำอยู่ข้างหลังนี่เองนะครับติดถนนติดแม่น้ำเลยสี่แสนเก้าเกินเลยว่าอยากอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาแล้วกันอยู่ในชุมชนห่างจากโรงพยาบาลอ่างทองตีไว้หนึ่งกิโลอ่ะขับรถไปเนี่ยอ่างทองทั้งนั้นเลยนะในตัวจังหวัดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยตามมา อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ดินติดแม่น้ำสี่แสนเก้าเป็นยังไงผมกลับกล้องก่อนตามมา นี่นี่นะครับขออนุญาตไล่กลับกล้องก่อนนี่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 อ่าฝากข้อหัวใจสักคนละสองสามดวงหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้มาอยู่กับเจ้าของแสดงว่าได้ราคาที่ย่อมเยาแน่นอนนี่ดูในชุมชนนี่เลยไปเนี่ยไปโรงพยาบาลแล้วนะเลยสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหน่อยเดียวนะครับอยู่ใกล้ๆอะไรนะโกลเด้นเฮาส์อ่าไม่ไกลมากนี่ดูชุมชนนี่แปลงนี้นี่ห้าสิบตารางวาอ่าแล้วดูเพื่อนบ้านก่อนดูไฟทางดูไฟถนนนี่ดูบรรยากาศแม่น้ำสวยไหมครับสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยห้าร้อยกว่าคนละขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่อยู่ที่ไหนอยู่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองอ่างทองนะครับห่างจากตัวจังหวัด ผมให้สองกิโลอ่ะหนึ่งกิโลกว่าเนี่ยแม่น้ำเข้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ถือว่าเป็นเขตของตัวจังหวัดแล้วนะครับอยู่ในตัวอำเภอเลยนะตัวอำเภอเลยนะครับชอบไหมล่ะอ่าสี่ห้าร้อยคนละ ไปเดี๋ยวผมพาไปคุยกับเจ้าของใจดีของเราสักหน่อยกันว่าเป็นยังไงบ้างว่ามันมีตัวตนจริงไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวสักหน่อยทีครับ
ผมดิเลกนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
พี่เดี๋ยวนิดนึงผมถามหน่อยแล้วกันเอาอันนี้มาคุยกับเจ้าของโดยตรงเลย ที่ของเราเนี่ยอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาจริง
จริงครับ
เนี่ยข้างหลังเรานี่เลย
จริง
เริ่มต้นกี่ตารางวาครับ
ห้าสิบตารางวาครับ
ห้าสิบตารางวาห้าสิบตารางวานี่โฉนดคุดแดงด้วยใช่ไหมครับ
คุดแดงครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะก่อนจะถามราคาผมโชว์ท่านผู้ชมก่อนเนี่ยทั้งเส้นเลยนะครับนี่ดูดูดูมีแพด้วยอ่าน้ำในช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะแต่เจ้าพระยาเราก็รู้อยู่อุดมสมบูรณ์เลยนะครับนี่แล้วมีเขื่อนด้วยนี่มีเพื่อนบ้านรอบด้านทั้งหมดเลย ห้าสิบตารางวานี่ผมถามก่อนราคาเท่าไหร่ครับ
สี่แสนเก้าครับ
มีจริงๆด้วย สี่แสนเก้าหมื่นห้าสิบ ตารางวา
ครับที่เดียวในโลกเลยครับ
ถูกสุดๆเลย
ครับ
อ่า เอฟ ซี เดี๋ยวท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่าห้าสิบตารางวา สี่แสนเก้าหมื่น เมืองอ่างทองอ่าตำบลอะไรนะครับ
บางแก้วครับ
อ่าตำบลบางแก้วเลยได้ข่าวว่าห่างจากโรงพยาบาลเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยขับรถไปสัก สองนาทีได้ไหม
ได้ครับได้
สองนาทีหรือปั่นจักรยานไปก็สักห้านาทีก็ถึงแล้ว
ครับ
แล้วก็ตลาดนะครับชุมชนวัดโรงเรียนนี่ทั้งหมดเลยอ่าห้าสิบตารางวา สี่แสนเก้านี่ได้อะไรบ้างมีน้ำมีไฟไหมฮะ
มีน้ำครับ มีไฟผ่านหน้าที่เลยครับ
มีไฟฟ้ามีประปา
ครับ ครับ
ฟรีค่าโอนไหมครับ
ฟรีครับ
ค่าโอนค่าอะไรออกให้หมดเลย
ออกหมดเลยครับ
แล้วได้ข่าวว่าถมดินแล้วด้วย
ถมแล้วครับ
อ่า
หนีน้ำท่วมไปแล้วครับ
หนีน้ำท่วมซึ่งจริงๆมันท่วมบ่อยไหมครับ
เมื่อก่อนตอนที่ไม่มีเขื่อนท่วมครับ ก็ท่วมทุกครั้งที่น้ำหลาก แต่มีมีมีเขื่อนแล้วก็ไม่ท่วมแล้ว
ท่วมทุกครั้ง อ่าคือง่ายๆเลยว่าเขื่อนเนี่ยเป็นตัวป้องกันให้ได้
ครับ
และอย่างหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในตัวจังหวัดอ่างทองเขามีระบบป้องกันได้พอสมควร
ครับ ครับ
ขับรถไปในตัวจังหวัดนี้นานไหมครับ สักห้านาทีเนี่ย
ห้านาทีห้านาที
อ่าท่านผู้ชมเข้ามาก็ฝากข้อหัวใจให้หน่อยแล้วกันหามาจนได้ในแป้งเราอยู่ตรงไหนครับ
ครับ นี่ครับ
นี่นี่นี่ขออนุญาตเรายังไม่ลงไปข้างล่างให้ดูก่อนเนี่ยนะครับ
อ่า ขวามือ
มีทั้งหมดกี่แปลง
สี่แปลง
สี่แปลงเท่านั้น
ครับ
หมดแล้วก็หมดเลย
ครับ
ซ้ายขนาบด้วยเพื่อนบ้าน ขวา นี่ก็เพื่อนบ้านอ่าข้างหลังนั้นก็เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านรอบด้านเลย
ครับ อืม
แล้วอย่างเงี้ยฮะไอ้สี่แสนเก้าห้าสิบตารางวาอ่างทองเนี่ยถ้าสมมุติคนชอบเนี่ยวางเงินจองเยอะไหมครับ
วางสามหมื่นพอแล้วครับ
สามหมื่น
ครับ
ให้เวลานานไหมครับ
สัปดาห์หนึ่งก็ไปโอนกันครับ
โฉนดมันพร้อมอยู่แล้ว
โฉนดพร้อมแล้ว
แปลว่าวางวันนี้สามหมื่นมาชมแล้วนัดชมสามหมื่นวางปุ๊บอีกสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะสองอาทิตย์ไม่เกินนี้
ครับ ครับ
นัดไปโอนกันที่สำนักงานที่ดิน
ครับ
อ่าแล้วอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมก่อนที่จะเดินไปในที่ผมต้องถามให้ละเอียดก่อนเพราะเดินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะลืมรายละเอียดที่สำคัญแล้วก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับฝากพิมพ์เบอร์นะครับฝากพิมพ์เบอร์คุณดิเลกหน่อยเดี๋ยวผมจะถามให้ว่าเบอร์อะไรนะครับ
ครับ
ฝากพิมพ์มาหน่อยเพื่อสนใจจะได้โทรมากันมาจองกันมาชมกันมันไม่ได้มีบ่อยๆแถวนี้ได้ข่าวว่ามันมีแต่แปลงใหญ่ใช่ไหมครับ
ใหญ่ครับใหญ่เป็นหลักไร่ขึ้นหมดเลยครับ
ไร่หนึ่งได้ข่าวว่าแถวนี้ก็ราคาก็ไม่ธรรมดาสี่ห้าหกเจ็ดล้านขึ้น
ใช่ครับ
เพราะว่ามันติดแม่น้ำ
ไม่ติดด้วยครับ
ไม่ติดด้วย
มีของผมที่ติดแล้วก็เป็นไซส์นี้
อืมที่เหลือจะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นถนนลูกรังของเรานี่มันเป็นถนนเขาเรียกเรียบเรียบแม่น้ำเจ้าพระยา
เรียบ เรียบริมแม่น้ำอะครับ
อ่านี่นี่แต่ข้ามท่านข้ามถนนอันนี้ก็ถึงแล้ว
ครับ
ผมถามนิดนึงว่าถ้าเกิดคนสนใจเนี่ยให้โทรมาเบอร์อะไร
อ๋อเดี๋ยวเบอร์ลูกคนขายดีกว่าลูกชายศูนย์เก้าสี่ ห้าห้าสี่สองหกหนึ่งหก
อีกสักรอบนี่ครับน่าจะพิมพ์กันไม่ทัน
ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าสี่สองหกหนึ่งหก
อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถามให้เรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับโทรมาคุยโทรมาสอบถามได้เลยบอกว่าที่ดินติดแม่น้ำเจ้าพระยาห้าสิบตารางวาสี่แสนเก้าเนี่ยฉันสนใจแปลงเนี่ยขอนัดชมหน่อยละกันอ่าก่อนจะไปในที่เดี๋ยวผมขออนุญาตมองตรงนี้อีกนิดเดียวนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่ามีบันไดบางคนเนี่ยมามาเที่ยวมาสังสรรค์เนี่ยมาตรงนี้ได้เลยสวยไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าส่องทางเข้าเดี๋ยวพาไปดูข้างในเลยครับใจเย็นนี่นี่ให้ดูตรงนี้ก่อนเห็นไหมอ่าเดินลงไปนี่ไปตกปลาไปทอดแหทอดแหได้ไหมฮะ น่าจะได้มั้ง
ไม่ น่าจะได้มั้งครับ
เขาไม่ว่าหรอกครับทอดแหลงข่ายอย่าไปใช้ไฟฟ้าช็อตเนี่ย
ครับ ครับ
มาดูบรรยากาศตรงนี้กันนิดนึงบางคนนี่เขาชอบบรรยากาศอย่างนี้นี่มีแพปลาเอาได้ดิฮะเห็นแล้วนี่
มีแพเลย
เขากำลังตกปลากันเลยนะครับสวยไหมท่านผู้ชมถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยแล้วกันใช่เบอร์นี้เนี่ยฮะผมถามอีกนิดนึง
ครับ
อ่า เอฟ ซี พิมพ์มาให้ถ้าสนใจโทรมาเบอร์ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า สี่ สอง หก หนึ่ง หก
ใช่ครับ
อ่านี่เลยฮะโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับบอกว่าขอดูที่อ่าชมที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อ่างทองก็จะมันรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนกัน
สำรองอีกเบอร์หนึ่งไว้ได้ไหม
เอาได้เลยครับ
ศูนย์แปดสองหกสองหก สองหกหนึ่งเก้า อันนี้เบอร์ผมเองแต่ว่าให้โทรเบอร์แรกก่อนดีกว่าครับเพราะรับง่าย
อีกสัก อีกสักรอบดีกว่าครับ
ศูนย์แปดสอง หกสองหก สองหกหนึ่งเก้า
อ่ากับที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมือง
ครับ ครับ ครับ
อ่างทองโอ้ปลาน่าจะเยอะเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวว่าต้นสนไปทางซ้ายหรือทางขวา
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งขวา
ทางเข้าเมือง
อ่าครับ
ครับ
พี่ครับแล้วตรงนี้ไอ้ตรงข้ามเราเนี่ยเขาชื่อวัดอะไรนะ
วัดชัยสงครามครับ
เอาง่ายๆใครอยากรู้ตรงนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากมายพิมพ์พิกัด Google Map วัดวัดอะไรนะ
วัดชัยสงคราม
ชัยยะสงครามอ่า
แต่ผมจำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าผมก็หาข้อมูลมา
อ่าครับ ครับ
แล้วเท่าที่ดูเนี่ยน้ำมันไม่ท่วมหรอกครับแถวนี้ท่วมน้อยมากโอ้ขอบคุณทั้งแอปสีดำคนเข้ามาชมกันมากมายเลยนะครับสะสมนี่ก็เป็นพันๆคนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่แนนมากนะทุกครั้งที่ผมเข้ามาไลฟ์สดก็จะพิมพ์บงพิมพ์เบอร์ให้ผมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาทำงานกันด้วยไม่ค่อยมีใครดูแต่เดี๋ยวลงไลฟ์ก็คงมีคนดูมาก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับพี่รบกวน เดี๋ยวเราไปดูในที่เราดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป
อ่าข้อมูลไม่ผิดนะครับ
ครับครับ
เอ่อทิศทางทิศทางนี่มันไปทางไหนบ้างทิศเหนือทิศใต้ครับ
เหนือเหนือเหนือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยออก
เหนืออยู่นี่
อ่า หันหน้าไปแม่น้ำทิศอะไรครับ
เหนือตะวัน
มันเฉียงเฉียงมันเฉียงเฉียง
ตะวันตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันตกเฉียงเหนือเอาง่ายๆไม่เป็นไรก็
ครับ ครับ
ถือว่าทิศทางถือว่าเป็นทิศมงคลอยู่
ครับ
มงคลทุกทิศแหละครับมันอยู่ที่เรานะครับ
ครับ
ถึงแม้เรามาอยู่ในทิศที่เป็นมงคลแต่ถ้าเราทำตัวไม่เป็นมงคลมันก็ไม่มงคล <laughs> ไปไปพี่เดี๋ยวพาผมไปดูข้างในนิดนึงนะครับ
ครับครับป่ะ
เนี่ยวันนั้นผมหลงมานะผมขับรถไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวไปโผล่โรงพยาบาลแล้วนะครับอ่าสี่แปลงสุดท้ายเลยใช่ไหมพี่
อืม ใช่ครับ
อ่าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเย็นๆเนี่ยแถวเนี้ยเขามาปั่นจักรยานกันเยอะเหรอครับ
เยอะครับ
จักรยาน
เยอะเยอะวิวดี
จ็อกกิ้งกันเต็มไปหมดเลย
อากาศดีครับอยู่ริมน้ำ
อ
ออกซิเจนืสูง
ม เพราะอะไรเพราะอะไรฮะ
ก็น้ำคายก๊าซ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญ
ออกซิเจนออกมาไฮโดรเจนออกซิเจนเยอะ
สำคัญเนี่ยกลางคืนเนี่ยลมมันพัดโชยเลยรถเขาเรียกว่าพัดความชื้นจากน้ำเนี่ยขึ้นบก
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าบงอ่าลงบกลงทะเลแต่นี้มันไม่ใช่ทะเลมันเป็นแม่น้ำไง
ครับ ครับ
แต่ผมเชื่อว่ามันอากาศมันไม่ไม่ไม่ร้อนระอุแน่นอน
ครับ
แล้วเพื่อนบ้านนะครับพี่ รอบด้านป่ะ
รอบด้านเลยครับ
มีคนอยู่เยอะไหมครับ
อยู่หมดเลยครับที่เห็นนี่อยู่หมดเลย
ครบทุกหลังนะ
ทุกหลังเลยครับ
อ่ามีหมาแสดงว่าต้องมีเจ้าของมีเจ้าของแสดงว่ามีคนแน่นอนนะครับพี่ถนนอันนี้สาธารณะไหม
ครับ ถนนไม่ใช่สาธารณะว่าผมเก็บไว้เป็นส่วนบุคคลเพื่อจะได้ให้ใช้เฉพาะในโครงการ
เอาง่ายๆคนอื่นเข้ามาวุ่นวายไม่ได้
เข้าไม่ได้
จะต้องเป็นคนที่ซื้อที่เรา
ใช่
อ่าเท่านั้นถึงจะสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้
ใช่ ครับก็จะเป็น private
อ่าแล้วได้ได้ข่าวว่ามันมีพิเศษอยู่แปลงหนึ่งนี่แปลงด้านหน้าเลยใช่ไหมครับ
อ๋อแถมฟรีครับ
ติดถนนสองด้านมีที่งอกด้วย
ใช่ครับ ครับ
แล้วกระซิบอีกนิดนึงกระซิบแบบให้โลกรู้เลยตรงเนี้ยมันไม่เขตเทศบาล
ครับ
เทศบาลอะไรนะ บางแก้ว
บางแก้วครับ
อ่าเทศบาลแล้วกันพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
แสดงว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยพี่มาอยู่ตรงเนี้ยสบายไม่สบายก็ไปหาหมอตามโรงพยาบาลนิดเดียว ปั่นจักรยานเนี่ยไปซื้อกับข้าวได้ซื้อโจ๊กยามเช้าได้ไปคุยสมาคมเขาเรียกว่าสภากาแฟได้
ครับ ครับ ครับ
อ่าอยู่ยังมีความสุขได้สบายสบายเลย
ครับ
แล้วถ้าคนไม่มาชมเนี่ยพี่ โอนจองเลยได้ไหม
ได้
เขาเขาเขาจะ <laughs> คนซื้อจะโกงเราหรือเราจะโกงคนซื้อไหม
มาชมหน่อยดีกว่า
เอา
ปกติไม่ค่อยรับครับโอนตังมาก่อนไม่ค่อยรับ
เพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่รู้เส้นทาง
ครับ
อยากให้ขับรถมาสัญจรให้รู้เลยว่ามันมาทางไหนมันสะดวกกับเราไหม
ครับ ครับ ครับ
อย่าดูที่แล้วมักง่ายใช้คำว่ามักง่ายแปลว่าจองเลยพอจะเอาจริงปุ๊บมาเห็นทางแล้วอาจจะไม่ชอบเพราะฉะนั้นเสียเวลามาสักหน่อยดีกว่า
ครับ ครับ
แล้วมันอยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซี โลตัส
อ่า
โกลบอลเฮาส์ เขาเรียกว่าแรกเรียกห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ทั้งหมดเลยก็ไปอยู่ในตัวจังหวัดนะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับนี
ครั่บ
โอ้มีหมาด้วยอ่า แล้วแถวนี้กลางคืนนี่เสียงดังไหมครับ
ไม่ครับ
สงบใช่ไหม
สงบครับ
อ่าสงบแต่ไม่โดดเดี่ยวสงบแต่เรียกว่าไม่ไม่เปี่ยวแล้วกัน
สามทุ่มก็เขาก็ปิดไฟนอนกันแล้วครับ
แถวนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่อยู่เยอะ
คนเขาเรียกว่าคนท้องถิ่น
คนท้องถิ่น
คนเดิมๆในพื้นที่
เดิมๆครับ
อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
มาอยู่อย่างนี้มีความสุขพี่ แล้วกลางคืนนอกจากว่าสงบแล้วเนี่ย
อืม
เย็นๆมีสังสรรค์ทำให้เราเนี่ยหัวหมุนอยู่ไม่ได้มีไหม
ไม่มีครับเขาปกครองกันเอง
เอา เอาง่ายๆเลยกินเหล้าเมายาเสียงดังมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเพราะมันเป็นชุมชนแบบรักษาขนบธรรมเนียมความเกรงใจกันไว้
ครับ ครับ
อ่าที่เรายืนอยู่ในข้างหลังพี่นะครับที่เราทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เผื่อท่านผู้ชมเข้ามาใหม่นะขออนุญาตพูดซ้ำซากนิดนึงอย่าเพิ่งรำคาญผมเพื่อมาไลฟ์สดอะเนาะบางคนเข้ามาไม่พร้อมกันที่ของเราเนี่ยห้าสิบตารางวา
ครับ ครับ
นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น โฉนดคุดแดงมีน้ำมีไฟมีสายอินเทอร์เน็ตมีสัญญาณมือถือชัดนะครับพร้อมค่าโอนทั้งหมดถมแล้วให้ด้วยเรียบร้อยชุดคุดแดงเนี่ยค่าใช้จ่ายเราออกให้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองอ่างทอง สี่แสนเก้าหมื่น เนี่ยนัดชมได้ทุกวันมีอยู่แค่สี่แปลงเท่านั้นเพอเผลอเนี่ยเดี๋ยวก็จะไม่ถึงแล้ว
ครับ
หรือตอนนี้เราเพิ่งเปิดขายใครจะซื้อเหมาก็ได้ เหมาหมดนี่เลย เกือบไร่ใช่ไหมพี่ ได้ไหม
สามงานสามงานได้ครับ
สามงานรา
สามงานกว่ากว่า
ราคาเป็นพิเศษด้วย
ครับ
โอ้ขอบคุณทั้งแอปสีดำมากสี่ห้าร้อยคนที่ไม่หนีกันไปไหนเลยนะครับทีนี้มาถึงตรงนี้ผมเดินไปผมก็จะถามไปบางคนเมื่อกี้จดเบอร์ไม่ทันแล้วก็พิมพ์ก็ว่าชอบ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  นี่ใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันให้กำลังใจกันหน่อยนะครับหัวใจรัวๆให้พี่เขาหน่อยให้ผมหน่อยละกันเนาะกลางแดดเลยนะครับแต่บรรยากาศสวย ขอเบอร์ไว้สักรอบสิครับพี่
ศูนย์เก้าสี่ ห้าห้าสี่สองหกหนึ่งหกอันนี้เป็นเบอร์หลักนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดโทรไม่ติดก็เป็นเบอร์รองก็ศูนย์แปดสองหกสองหกสองหกหนึ่งเก้า
อ่าโทรได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับนี่แล้วรู้สึกว่านี่นี่นี่หลักเขตใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับหมุดนี่ครับ
เอาง่ายๆเลยซื้อที่ดินห้าสิบตารางวาก็ได้ห้าสิบตารางวาจะไม่เหลือสามสิบตารางวาเด็ดขาด
อ่า อืม
มีใช่ไหม
ใช่ครับทำเรื่องขอเรียบร้อยแล้ว
อ่า เรียบร้อยพูดง่ายว่า
รอไปรับโฉนดอย่างเดียว
รับโฉนดไปก็มาตรวจสอบมันก็จะเลขตรงกันเลยนี่
ครับ
ดูดูตรงนี้นิดนึงนะข้างหลังนี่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 ข้างหลังพี่พอมองออกไปก็เป็นที่ผมเราไปยืนกันเป็นเขื่อนเป็นถนนเป็นแม่น้ำน้ำเนี่ยเล่นได้นะแต่อยู่ในความปลอดภัยอ่างทองนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ถามมาอยู่ไหนอ่างทองอ่างทองก็คืออ่างทอง <laughs> อำเภอเมืองนั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันสักหน่อยนะครับ
ครับ
เห็นถมสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย เป็นเอวเลยเลยไหม
เมตรหนึ่งครับ
เมตรหนึ่งก็ประมาณเอวอะนะครับคร่าวๆง่ายๆนี่
ครับก่อนมีเขื่อนน้ำท่วมสูงห้าสิบเซนผมเลยถมเมตรหนึ่ง
เดี๋ยวผมถามนิดนึงพูดถึงประเด็นน้ำท่วมหลายคนเนี่ยขนลุกขนพองใช่
อืมอืม กลัว
เอ่อที่เราถมสูงเนี่ยเท่าถนนเลยในดูนะฮะพี่เท่าถนนเลยสมมุติเวลาน้ำมันท่วมเนี่ยบางทีมันมีซึมใต้ดิน
ครับ ครับ
ถนนเนี่ยมันท่วมถึงไหม
มันซึมครับ
มันซึม
มันซึมก็ลงที่ต่ำที่ต่ำกว่าเราเมตรหนึ่ง
แสดงว่าถนนนี่วิ่งได้ปกติแต่มันจะซึมไปที่ต่ำแต่
ปกติ ครับมันท่วมไม่ได้เพราะมีเขื่อน
อ่าแต่เราเนี่ยเท่าถนนแปลว่าเราเนี่ยขับรถเข้ามาที่เราปกติได้
ครับ ได้ครับถนนคอนกรีตข้างหน้า
ไม่ ไม่ติดเกาะ
ไม่ติดครับไม่ติด
อ่าหลายคนกลัวไงเอ๊ะที่ฉันไม่ท่วมก็จริงแต่ฉันจะต้องพายเรือเข้าหรือเปล่าอันนี้ก็สบายใจได้เลยนะครับว่าไม่ท่วมสบายใจได้อ่ะมาสืบข้อมูลในพื้นที่ได้หมดเลย
ไม่ท่วม ครับ
อ่ะพี่เราไปดูข้างหลังกันแน่ให้ดูบรรยากาศผมต้องการโชว์ชาวบ้านว่าอยู่เนี่ยมีเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังขานะครับ
ครับ ครับ
อ่าเหมานี่ซื้อหลายๆแปลงนี่ลดไหม
รถครับ
ลด
รถอยู่แล้วเพราะว่ามันประหยัดเวลาเดินทางผมต้องเดินทางจากเมืองกาญมาขาย
เอา อ๋ออยู่เมืองกาญใช่ไหมพี่
เพราะที่ส่วนใหญ่จัดอยู่เมืองกาญอันนี้มันเหลือแปลงสุดท้ายแล้วเราเลยไม่ได้มีสำนักงาน
อ่า ผมกระซิบหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ถ้าเบอร์เนี้ยครอบจักรวาลอยากได้ที่เมืองกาญอยากได้ที่หลายๆที่เนี่ยเมมไว้เถอะโทรมาถามเมืองกาญนี่ผมไปรีวิวมาที่ที่แล้วนี่สองแสนกว่าบาทเองอ่ามีตัวตนจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคุ้มเลยนะครับเบอร์เดียวครอบจักรวาลไว้เลยไปพี่เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันสักหน่อยนึงครับเดินไปหยุดไปเรื่อยๆท่านผู้ชมชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ห้าสิบตารางวาสี่แสนเก้าติดแม่น้ำเลยนะบางคนเรียกติดบางคนเรียกไม่ติดเพราะมันมีถนนกั้นนะครับแต่ถ้าติดจริงๆมันต้องไม่มีถนนไงแต่มันไม่มีขายหายากแล้วโคตรแพงเลยนะใช้คำว่าโคตรแพงเลยนะครับ นี่นะผมจะโชว์นะ โชว์นี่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  ข้างหลังนะอันนี้ข้างหลังใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้อยู่แปลงที่สี่ใช่ไหมครับ
แปลงที่สี่ข้างใน
อ่า
ห้าสิบตารางวา
สูง สูงกระซิบดีเขาจะได้ยินเขาจะด่าเราหรือเปล่าไม่รู้
สูง
สูงกว่าเขาเนี่ย เมตรหนึ่งอะ
เมตรหนึ่ง
อ่าเป็นเมตรแสดงว่าถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยเราไม่ท่วม
ครับ มีท่วมครับ
มันมันก็จะซึมไปสู่ที่ต่ำอันนี้ก็สบายใจได้เลยสำหรับที่คนหาที่นะครับขอบคุณคุณชนาลักษณ์นะครับที่พิมพ์มาขอบคุณพี่แนนขอบคุณคุณสุพจน์ขอบคุณทั้งแอปสีแดงแอปสีดำแอปสีฟ้าที่พิมพ์ชอบกันมารัวๆเลยนะครับชอบก็รีบนัดพี่เข้ามานะครับผมถามนิดนึงว่าถ้าเกิดจะนัดชมเนี่ย
ครับ
มาได้ทุกวันไหม
ก็นัดนัดกันวันต่อวันครับ
แสดงว่า
ต้องรบกวนเพราะว่าต้องขับรถมาไกลบางทีต้องจัดคิวลูกค้า
ไม่มีจำเป็นว่าจะต้องมาวันจันทร์วันพุธวันพฤหัส
ได้เลย
แต่ขอล่วงหน้าหนึ่งวัน
ขอขอให้นัดกัน
อ่า
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราแชร์พิกัดกัน
ครับ
นัดมาชมกัน
ครับ
มาชมนี่มาได้ทุกวัน
ครับ
ทุกเวลา แต่ถ้ามาเช้าเนี่ยก็จะร่มหน่อย
ได้หมด ครับ
อ่ะนี่พี่ครับผมว่าอากาศเนี่ยมันร้อนก็จริงแต่ลมพัดโชยตลอดเวลาเลย
ครับ
อ่าผมใส่เสื้อหนาเนี่ยนะลมพัดนี่ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศข้างหลังอีกนะครับแปลงที่หนึ่งถึงสี่ยังอยู่นะครับอ่าสบายใจได้นี่ดูเพื่อนบ้าน
ครับ
เดี๋ยวคลิปเต็มๆมานะผมจะบินโดรนให้ชมเลยจะได้เห็นเลยว่าเห็นยันหลังคาโรงพยาบาลเห็นยันโกลบอลเฮาส์เลยอะฮะเห็นทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือถือว่าอยู่ได้จริงเลยนะครับอ่า อ่าพี่มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหมชวนมาชมกันสักหน่อยดิมันคุ้มค่าขนาดนี้แล้วอะครับ
อ๋อมันสวยจริงครับแปลงนี้จริงๆผมทำไว้ตั้งใจจะอยู่
ตั้งใจจะอยู่
ตั้งใจจะอยู่เองปรับปรุงเองปรับปรุงภูมิทัศน์ทุกอย่างวาง layout ไว้แล้วจะบ้าน
เขาเรียกว่าบ้านริมน้ำ
จะบ้านริมน้ำเนี่ย
อ่า นี่มีคนโทรหาผมเยอะเขาอยากได้ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าแปลงที่ผมรู้จักคนที่เขาขายอยู่เนี่ยมันเป็นแปลงใหญ่พี่
ครับ
ห้าไร่อย่างเงี้ยห้าไร่ก็ล่อไปสิบยี่สิบล้านมันเกินกำลังแต่อันเนี้ย ซื้อสองแปลงยังไม่ถึงล้านเลย
อืม
อ่าไร่ละสี่แสนเก้าสองไร่เออขอโทษห้าสิบตารางวาสี่แสนเก้า
ครับ
ซื้อสองล็อกก็แค่เก้าแสนแปด
ครับ
อ่ายังคุ้มค่ายังเหลือเก็บเงินในกระเป๋าได้อีกนะครับอ่ะก็ฝากท่านผู้ชมแล้วกันใครสนใจรีบโทรมาก่อนที่มันจะหมดแล้วกันนะครับนัดไว้ได้ไวหมดแล้วหมดเลยแล้วไม่ได้มีบ่อยๆด้วยแล้วกันผมรบกวนรอบสุดท้ายก่อนที่ผมจะลงไลฟ์จะลงคลิปขอเบอร์ช้าๆอีกสักรอบทีครับพี่ครับ
ครับ ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าสี่สองหกหนึ่งหกแล้วก็ศูนย์แปด สองหกสองหก สองหก หนึ่งเก้าครับ
อ่ารีบโทรมาใครฟังไม่ทันไม่ต้องกลัวลงคลิปแล้วปุ๊บลงไลฟ์แล้วปุ๊บย้อนกลับไปกอกอเทปฟังใหม่อีกรอบนะกันชัวร์เลยแปลงนี้นะครับผมพูดครั้งสุดท้ายก่อนผมไปละห้าสิบตารางวาสี่แสนเก้า ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองใครสนใจลงมาแล้วกันติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับข้อมูลให้ครบหมดแล้วอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับมีแค่สี่แปลงเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยแล้วกันนะครับเมมเบอร์ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนกับทีมงานนี้อ่ะขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ